โอ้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 ย นี่ นอนหลับปุ๋ยเลย ขดด้วย นอนหลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลยหลับตั้งแต่ประมาณสัก2 ทุ่ม นอนขดแสดงว่าหนาว ไปเกียร์ผ้าห่มผมให้เขานะแต่เขาก็เรา เบี่ยงมาออกแล้วแป๊บ ว่าไงลูก ตื่นมาก็คันหูเลย วันนี้ยายพรก็หยอดยาไปละ เอาลูก ยายพรหยอดยาไปแล้ว ไม่หนาวแล้วไม่หนาวแล้ว ท่าทางจะหลับสบายสวัสดีนะน้องเป็นนายสวัสดีครับ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลครับก็เลยอาจจะดูเศร้าๆหน่อย น่าจะเนาะ เหมือนเราพอเรานอนอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ค่อยหลับ วันนี้ก็ทานนะทานได้บ้างนิดหน่อย ทานอาหารเม็ดแล้วก็ ทานข้าวไปนิดนึง แต่วันนี้ฉี่เยอะมากฉี่ แต่ไม่ได้นะฉี่หมายว่าใส่ <coughs> ต้องใส่โอบิไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า เขายังมีภาวะเกี่ยวกับเรื่องการกั้นปัสสาวะอยู่ นะครับวันนี้เดินอยู่ในห้องนี้ก็ฉี่เลียดฉี่ลาดเลย แล้วยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะครับเจอกันนะ เขาหลับตั้งแต่2 ทุ่มครับ ใช่ครับน้องคงอยากจะนอนพักของเขาอ่ะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆวันนี้ก็ เวลานุ่นเวลาอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็แข็งแรงนะ วิ่งโอ้โหเข้านลิต วิ่งออกนอกประตูโรงพยาบาล ใครทราบเรื่องร้านกาแฟบ้าง ลองเดี๋ยวพี่พรเขากำลัง ดู นี่มันเกิดใครเอ่ย วิชิตราเหรอครับคุณวิชิตราใช่ไหม คุณวิชิตราขอให้มีแต่ความสุขนะครับมีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณวิชิตาครับ ใช่ครับวันนี้ไปรับเข้ามา แล้วก็ อยู่ด้วยกันตลอด เดี๋ยวสักครู่นะครับชื่อร้าน อีพร ได้ยังชื่อร้านอ่ะ
ได้แล้ว
มาบอก
ตามที่เห็นอยู่
ไม่เป็นไรเข้ามาได้ไลฟ์สดเข้ามาได้
ใส่ลงไปในของพี่พร้อมแล้วค่ะ อยู่ซอยรามคำแหง140ชื่อร้านอะไรโบที่คอฟฟี่
อยู่ที่ซอยรามคำแหง140นะครับ ชื่อว่าร้านโบชิคอฟฟี่ ล็อบสเตอร์
ใช่
นะครับเมื่อกี้เห็นแบบๆนั้นนะครับ ลงให้ละ อ่านกันนิดนึงนะครับลงให้ละลงให้ละ ตอนนี้น้องนอนอยู่ที่บ้านครับน้องนอนอยู่ที่บ้าน หลับลึกหลับเลย เพีย ยังครับวันนี้น้องยังไม่ถ่ายหมอบอกว่า อีก 2-3 วันนะน้องคงยังไม่ถ่าย นะครับ อาจจะเวลาถ่ายก็อาจจะ แข็งนะฮะเพราะว่า ทานยาแล้วก็ระบบข้างในเขายังไม่นั่นเดี๋ยวอีกหน้าอีกสักวัน2 วันนี้นะฮะ น่าจะถ่ายเพราะอยู่ที่โรงพยาบาลก็ยังไปถึงก็ยังมี อึที่เหลวอยู่แต่ พอสัก ประมาณสัก 6-7 ชั่วโมง น้องก็ไม่อึแล้วตั้งแต่ไปถึง 6-7 ชั่วโมงขึ้นมาอีกวันเขาก็ไม่อึตอนนี้ก็ยังไม่อึเมื่อวานก็ไม่อึนะ คุณหมอไม่ได้บอกมาครับติดเชื้อแบคทีเรียอะไร แต่ก็มีเชื้อแบคทีเรียออกมา แต่วันนี้ก็เลยควบคุมในการไปนู่นไปนี่ของเขาไม่ให้ รับประทานอะไรนะ ร้านเมื่อกี้นะแถวรามคำแหง140นะครับ ร้านอะไร บ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 2 โมง นัดกันไว้บ่าย 2 โมง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับน้อง อ๋อโบชินะครับร้านโบชิคอฟฟี่ลอฟเตอร์ น้องโบชิมองโบชิ ร้านโบชินะครับโบชิ ก็ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายนี่หายดีแล้วนะหายดี หายเป็นนะเรื่องขับถ่าย ก็ตอนนี้ก็โอเครอ ให้เขา เข้า ปกตินิดนึงเวลาฉี่เวลาแต่ฉี่ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะครับฉี่ยังมีการอั้นฉี่อยู่ นะครับแต่เวลาเขาฉี่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องคอยบีบช่วยเขาแล้วก็นะฉี่ต่อแต่เวลาเขาเดินเขาวิ่งเนี่ยถ้าเขาปวดฉี่ก็จะ มันก็จะออกมาตามอัตโนมัติของเขาเลย เขาจะไม่ยกขาฉี่หรือยืนเฉยๆแล้วฉี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาวิ่งอยู่เนี่ยเขาจะฉี่ เพราะคุณหมอบอกเราว่าเรื่องระบบการฉี่เรื่องระบบฉี่เนี่ยปัสสาวะเนี่ยเขายังไม่ดีขึ้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่เรื่องความแข็งแรงเรื่องของกล้ามเนื้อของเซลล์อะไรต่างๆเนี่ยเขาดีขึ้นมาก นะครับอย่างที่บอกว่าเขาใช้ขาหลังเนี่ยตะกุยหญ้าได้ตะกุยหญ้า เพื่อที่จะเอาหญ้าไปกบในสิ่งที่เขาทำมาไอ้ก็คือตามธรรมชาติของแมวของหมานะเหมือนกัน เขาบอกว่ามันมีแบคทีเรียแต่เขาไม่ได้เรียกว่าสาเหตุมาจากอะไรนะเขาก็ยังไม่แจ้งให้เราทราบ ยังไม่แจ้งให้เราทราบว่าสาเหตุมาจากอะไร ขอบคุณมากครับที่รักน้องนะขอบคุณไม่เป็นไรนะถ้าใครไม่ไปวันพรุ่งนี้วันที่14ก็ไปเจอกันวันที่20นะครับงานเสด็จพ่อพระบิดามหาราชนะครับ ที่ป้อมพระจุลนะครับสมุทรปราการนะฮะถ้าใครไม่ไปวันที่ไม่ไปพรุ่งนี้นะครับก็เจอที่นู่นได้เลยนะครับ หลับปุ๋ยหลับปุ๋ยหลับ เอ็มพอกินข้าวเยอะไหม
เยอะ
เยอะใช่ไหม
เยอะวันนี้กินเยอะมากวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ทานข้าวเยอะทานข้าวทานกับเยอะ แล้วก็ทานยาไป3 เม็ด ยานี้ทำให้เขาหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้าใครจำผ้าห่มนี้ได้คุ้นๆผ้าห่มนี้ใครรู้บ้าง มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ยใครรู้บ้าง หนวดกระดิกด้วยเหรอ เนี่ยมีแต่ตาขยับยิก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  ยังไม่เห็นหนวดขยับ มีตามีตา ปากว่าตาขยิบเนี่ย เขาชอบนอนเงี้ยบางทีเขาจะเอาหัวออกมาจากที่นอนแล้วก็นอนกับพื้น แล้วถ้าเผลอปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เอาเข้าไปข้างใน เอาหัวไปมุดกับผ้าห่มไปหมัวไปมุดกับอะไรเงี้ย อ้าวมีใครจำได้บ้างเรื่องผ้าห่ม <laughs> ถ้าใครขึ้นการบินไทยบ่อยๆจะรู้เนี่ยผ้าห่มนี่มาจากการบินไทยเนี่ย ผ้าห่มการบินไทยครับ ผ้าห่มการบินไทยนะครับการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าครับ แต่มากก็เอาไปไว้ที่รถนะครับ เอาไว้ที่รถไว้เวลาไปไหนหนาวห่มก็จะห่มเองอ่ะตอนเดี๋ยวนี้ ก็เอามาให้น้อง เปลี่ยนนายห่มละ สวยครับผ้าห่ม เขาจะโละที2 ปีหรือปีโละทีก็โอ้โหเป็นหลายพันผืนเลยนะผ้าห่มเนี่ย เขามาให้ที่มูลนิธิเนี่ยที่ร่วมกตัญญูเนี่ยประมาณโอ้โหเยอะนะให้ไปแจกชาวบ้านเพราะว่าเขาจะมีวันแบบโละผ้าห่มออกมาเนี่ยการบินไทยนะแล้วก็ เราก็จะได้ผ้าห่มพวกนี้ไปแจกชาวบ้านด้วยนะครับคือผ้าห่มยังไม่ได้คือยังเหมือนกับยังไม่ได้ใช้เนี่ย ก็ถือว่าโอเค อุ่นดี ใช่ครับอันนี้ก็ผมก็ใช้ห่มมาหลายหลายหลายปีแล้ว ก็ยังดูใหม่ดูดีอยู่นะก็เลยต้องมาให้น้องผม ไหวครับพรุ่งนี้ไปไหวแน่นอนครับ น้องเป็นนายไปไหวแน่นอน หลับตั้งแต่2 ทุ่มแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ใช่ร้านกาแฟแถวมินบุรีนะร้านกาแฟแถว รามคำแหง140นะครับ ใครรู้ก็แชร์กันไปนะครับเรื่อง location นะครับ ฝันดีโหผมไม่ได้ดูเรื่อง แบตโทรศัพท์เลยตอนนี้เหลือประมาณ28ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็รีบนอนกันวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ไป ใส่บาตรเหมือนเดิมนะวันอาทิตย์ ตุ๊กตาไม่ต้องห่วงครับตุ๊กตาไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเปิดปุ๊บก็จองกันได้เลยนะครับ ไม่ลืมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอากระเป๋าส้มไปด้วย อะไรเอ่ย พ่อนายจะพรุ่งนี้ ฮาริรีบกลับไปนะ สาลินก็ ตื่นมาแล้วตื่นมา วันนี้น้องก็โอเคล่าเริงฮะล่าเริงเร่าเริงดี แต่วันนี้ก็คงรับประทานยาไปก็อาจจะ นอนพักผ่อนนอนพักผ่อน ครับไม่ให้กินนะหญ้าข้างทาง ไม่ให้ทานเนี่ย ครับมีโอกาสครับเดี๋ยวยังไงหาวันว่างๆเราก็พาน้องไปพักผ่อน อยู่ที่เชียงใหม่กัน ก็อีกไม่กี่เดือนก็หน้าหนาวแล้วเนาะ ตุลาพฤศจิกาก็หนาวแล้ว ตุลาพฤศจิกาก็หนาวแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะสบายเขาคือ ไม่อยากไปแตะต้องหรือจับอะไรเลยก็คือปล่อยเขาเดี๋ยวถ้าเขารู้สึกนั่นเขาก็จะขยับตัวเขาเองขึ้นไปข้างบนเองนะ พี่พรไปด้วยครับพี่พรไปด้วย พรุ่งนี้ไปทำบุญวัดบางพลีใหญ่กลางแต่น้องคงไม่ได้ไปนะเพราะอยากให้น้องก็พักผ่อน เดี๋ยวตื่นจะช้าแล้วพลา มาปุ๊บเราก็ต้องไปกันต่อแล้วกลัวเขาไปง่วงไปอะไรแล้วเขาจะอารมณ์ไม่ดีให้เขานอนยาวๆนะครับเดี๋ยวเขาตอนดึกๆแล้วก็ไม่ดี คงตุลามั้งครับตุลา เดี๋ยวก็คง ต้องให้เขาลองเทสหน้ากล้องดูก่อนลองเล่นดูก่อนนะ ก็คือเป็นห่วงนะเรื่องตะโกจะช้าเรื่องที่เขาบอกว่า ถ้ามีเอฟเฟกต์เด็กสลิงอะไรพวกเนี้ย สัตว์เอฟเฟกต์เด็กสลิงเนี่ยจะช้า เพราะว่าดูว่าถ้าเขาโอเค เขานิ่งเขาสามารถหมอบได้อยู่กับพระเขาสามารถหมอบอยู่ตรงนั้นได้นิ่งๆไม่เห่าไม่อะไรเงี้ยโอเค แต่ถ้าไปแล้วก็ลุกลี้ลุกลนหรือว่า เดินผ่านหรืออะไรเงี้ยมันจะยากนิดหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับน้องยูริมามาน้องยูริ น้องข้าวโพดสวัสดีครับ ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยลองดูว่าเขาจะนั่งนิ่งไหมอะไรไหมเดี๋ยวเราจะไปเวิร์กช็อปกันดูแล้วก็เอาเขาลองเข้ากล้องดูด้วยว่า เขาจะตื่นไหมจะอะไรไหมเวลามีเสียงนู่นเสียงนี่ครับ <coughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกมาจากการเป็นนักแสดงของสุนัข มันจะมีโรงเรียนสอนในการแสดงของสุนัขจะมีนะครับ แล้วก็จะมีสุนัขที่จะไว้สำหรับเข้าฉาก หนังโดยเฉพาะหรือฉากโฆษณาโดยเฉพาะ พวกนี้เขาจะไปเช่าหรือไป เอาไปเช่ามาเข้าฉาก หรือไม่ก็ไปเช่านานๆให้มาอยู่กับพระเอกนางเอกจะได้คุ้นเคยเวลาเข้าฉากสอนให้ ยกมือสอนให้นั่งสอนอะไรเงี้ยเขาก็จะทำได้แต่นี่น้องเปลี่ยนนายไม่ได้ผ่านตรงนั้นมาไง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะต้องไปเวิร์กช็อปดูก่อนถ้าน้องเขา โอเคนั่งเฉยๆแล้วก็มองหน้า <coughs> มอบอะไรอย่างเงี้ยโอเคง่ายสบายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะให้เขาพูดกับกุมารก็เดี๋ยวก็ไปทำ AI อ่ะให้ AI ก็ทำ พูดแล้วก็โดยที่คนไม่เห็นเนี่ยในเรื่องคนจะไม่เห็นว่าก็พูด กับกุมารแต่ คนดูเนี่ยจะเห็นว่าก็พูดอยู่กับกุมารแต่คนที่เล่นด้วยจะไม่เห็น ใช่ครับทั้งหมดต้องเข้าโรงเรียนฝึกต้องเข้าโรงเรียนสอนเขา ตอนนี้เขาขาหรือว่าอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยนั่นเนี่ยบ่อยเขาบอกยกมือสวัสดีขึ้นมาเนี่ยเพราะขาหลังเนี่ยเขามีปัญหา ปุ๊บเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยกเหมือนเราจะยกขาของสองข้างด้านหน้าเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเซเซหน่อยเหมือนกับว่าเขายังไม่ค่อย 100% แต่ถามว่าวิ่งได้ไหมวิ่งได้อะไรเนี่ยได้แข็งแรงได้แต่พอตรงเนี้ย เวลาเขา เจอที่ลื่นๆหรือสไลด์เนี่ยเวลาเขาวิ่งเร็วๆเนี่ย ก้นเขาจะปัดสไลด์ไปเลยฟูไปเลย สวัสดีครับคุณแม่มดอารมณ์ดีสวัสดีนะครับสุพรรณี สวัสดีครับคุณน้อง ใช่ครับเพราะนั้น จริงๆแล้วเขาขอให้เขาแค่ ยกหน้าขาหน้าสองขาขึ้นมาแล้วบอกสวัสดีอะไรเงี้ยโอ้โหแค่นั้นก็แต่เขาทำไม่ได้แล้วเราก็ ไปสอนว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วล่ะเขาแค่มือเอามือเดียวเนี่ย เขาได้โอเคทีละข้างทีละมือแต่พอ ใช้สองมือหน้าเขาเนี่ยเขาใช้ไม่ได้ สวัสดีครับที่จะโอ้เมื่อกี้มันจากนครพนมนะคุณข้าวโพดสวัสดีครับ คุณไข่มุกขอบคุณครับ สวัสดีครับ เปลี่ยนนาย เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนาย แน่เป็นไงลูกหลับต่อ เห็นไหมถ้าเขาตื่นมาแล้วเขาไม่สบายเนี่ยเขาก็จะเอาหัวมาด้านตรงเนี้ยด้านตรงขาเขามาซุกตรงนี้ ตอนนี้เขาก็โอเคสบายดี สวัสดีครับคุณเรด้าชัว คุณนัท ไม่เป็นไรครับใครไปไม่ได้ไว้เจอกันเที่ยวหลังนะครับ ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกคุณกบนะ สุกัญญานะครับชมพู่ หายขอบคุณครับคุณรัตดา ขอบคุณมากๆครับ น้องเฟีย พี่มน ขอบคุณมากครับ คุณชมพูนุช โอ้ผมเมื่อยละ เหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ละไม่เป็นไรเอาตามนี้นะที่บอกไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าใครนั่นก็เจอกันนะ เดี๋ยวผมขอสลับมาก่อนที่จะ โอเค เมื่อย โอ้ยกล้องไม่อยู่เฉย โอเคครับ ยังไงนะครับเอาที่สบายใจเอาที่แบบไปได้จริงๆนะครับเอาไม่ต้องนั่นกันไม่ต้องเกรงใจกันถ้าไม่ได้วันนี้ก็วันที่20นะครับวันที่20 ก็ไปเจอกันได้นะครับ วันเสาร์ฮะเสาร์หน้าเจอกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเค 20:46 น.โอเคแล้วตอนนี้แบตผมก็จะหมดละนะเดี๋ยวไงแจ้งให้ทราบคันนี้นะครับร้านทุกคนคงทราบแล้วนะครับ ร้านทุกคนคงทราบแล้วนะ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวไงก็ เจอกันที่ร้าน ไม่ต้องเอาอะไรไปฝากไม่ต้องไปซื้ออะไรไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะเจอกัน ได้ถ่ายรูปกับน้อง และอีกอย่างก็คือ อย่าเอาหน้านะฮะอย่าเอาหน้าไปใกล้ ตรงหน้าน้องนะครับ อย่าเอาหน้าเข้าไปแนบชิดหรืออะไรเงี้ยผมเกรงว่า ไม่รู้นะแต่มันอาจจะไม่เกิดหรืออาจจะเกิดแล้วต้องกันไว้ก่อน ก็ดีนะฮะ ลูบตัวได้ลูบหัวได้นะครับ เราลูบตัวก็เกาเขาหน่อยนะ แต่อย่าเพิ่งไปเอาหน้าไปแนบชิดกับแก้มตรงน้องเดี๋ยว เขานิดขึ้นมาเงี้ยเหมือนกับ มันก็จะเกิดปัญหานิดนึงนะครับ แต่คิดว่าช่วงนี้ เรื่องทำหมันมานานแล้วก็อารมณ์ก็ดีขึ้นนะฮะ แต่ก็ต้องกันไว้ก่อนนะครับดีกับกันไว้ก่อนนะครับบอกพวกเราด้วยอย่าเอาหน้าเข้าไปแนบมาก นะครับ ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้อะไรได้จับหัวจับอะไรได้เงี้ยแต่อย่าเอาหน้าเข้าไปแนบ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะ คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับไม่ต้องห่วงน้องเป็นนายพรุ่งนี้เจอกันนะครับน้องแข็งแรงครับพรุ่งนี้รับรองพรุ่งนี้ให้น้องใส่ทักซิโด้ด้วยนะครับเอาแบบไปแบบหล่อเลยนะหล่อเลย นะครับพรุ่งนี้ทานกันเต็มที่นะครับร้านกาแฟนะร้านกาแฟ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเลี้ยงเองนะครับเลี้ยงเอง แล้วเจอกันนะครับที่ร้านกาแฟ ร้าน ชิ อะไร
โยชิอะไร นี่
ร้านชิอะไรสักอย่าง วันนี้ความจำสั้นมากเลย ชิโบ โอ้ขอบคุณมากครับคุยแป๊บเดียวร้านใจซะละ อ๋อโบชิไม่ใช่ชิโบร้านโบชิร้านโบชิร้านโบชิ นะครับยังไงก็แคปแล้วก็ส่งไปให้ทุกๆคนที่อยากจะไปไม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่ ไปวันนี้ปุ๊บก็วันหลังเราก็ไปอุดหนุนกันได้นะเป็นร้านของ น้องเก๋กับคุณกับธงชัยประสงค์สันตินะครับที่เป็น สามีภรรยากันนะครับเขาก็เปิดร้านกาแฟนะครับเพิ่งเปิด ก็เห็นว่าสนิทสนมกันมานานรู้จักกันมานานนะครับก็ 30-40 ปีแล้ว ก็ไปอุดหนุนกันนะครับ โอเคครับฝันดีทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงน้องนะ เดี๋ยวให้เขานอนก่อนเราจะไปก็เดี๋ยวเอาเข้าหน้าน้องอีกหน่อย ทุกคนจะได้แบบ ฝันดีมามามา เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนายครับ เปลี่ยนนาย หลับอีกแล้ว โอเคนะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับผม ดื้อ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 ฝันดีครับฝันดี